พบกันที่ราชดำเนินครับพี่อาลีครับ น้ำหนักวันนี้เอาไว้ที่101 ปอนด์ครับ
มาดูฟอร์มหลังของทั้งคู่กันก่อนนะครับเพชรภูไทยนะครับหรือเพชรนครนะครับ แพ้ TKO ยก 4 เบนซ์จักรยานมวยไทยแล้วก็ชนะน็อกยก 2 ดีแม็กเจดีมวยไทยยิม ส่วนรุ่ง 3B 2 ฟอร์มหลังก็มีแพ้น็อกโฮมูระววันชัยยก
สองคนครับทีมงานเกียรติธงยศครับ นอกจากมีเพชรภูไทยแล้วก็ยังมีแทนคุณเกียรติธงยศครับที่จะชกเป็นคู่ต่อไปครับ
เอาละครับยกแรกเริ่มขึ้นแล้วนะครับดูรูปร่างช่วงชกนะครับ โอ้โหขวากับขวานะครับเพชรนครนั้นรูปร่างดีเหลือเกินนะครับสูงยาวเลยครับโอ้มาดูรุ่ง 3B ก็ต้องเดินขยับเข้าหาต้อง ท้าดวลแล้วนะครับไปยืนคุยไม่ได้เพราะรูปร่างนั้นเสียเปรียบครับ
นี่นะครับต้องนำส่วน ที่เสียเปรียบมาให้เกิดประโยชน์ครับลุงสามบี พยายามขยับเดินเข้าไปหาครับอยู่นอกอยู่ห่างไม่ได้ครับมวยเตี้ย ต้องสู้กันในระยะประชิดครับ
ดูว่าไฟนี้จะแจ้งเกิดได้หรือเปล่านะครับรุ่ง 3B ชวนเดินขยับตั้งแต่ยกแรกนะครับมวยขวานะครับเตะขวาต่อยขวาแรงนะครับ มาดูว่าเพชรนครรูปร่างสูงยาวชกในเกมตั้งรับยังไม่รีบร้อนเท่าที่ควรครับ
นี่แหละครับยกแรกก็ยังถ้อยทีถ้อยอาศัยครับ ยังอุบไตกันอยู่ศึกษาเกมกันไปก่อนครับทำความเรียกกันไปก่อนต้นๆนะฮะ ลุงสามบีเสียช่วงแต่ประเภทใจถึงครับพยายามวางแข้งซ้ายแม่ก็ยังวืดวาดครับ
นี่ครับ ยืนกันใกล้ๆนะครับนี่กรรมการบอกว่า อย่าจ้องกันนานครับใส่กันหน่อยครับ แข้งขวาครับ หมัดซ้ายโอ้นี่ครับแลกหมัดแล้วครับแข้งขวาคืนไปครับ
รุ่ง 3B นี่ประเภท เป็นไงเป็นกันนะครับท้าดวลท้าแรกโดนเป็นโดนนะครับหล่นเป็นหล่นแหละครับ มาดูกันนะครับวันนี้2ไฟหลังก็พลาดท่าแพ้นกมา ไฟนี้มาดูว่าเจอกับเพชรนครนะครับจะแจ้งเกิดได้หรือเปล่านะครับเพชรนครนี่สูงยาวนะครับแต่ก็ มวยยาวก็จริงนะครับแต่หมัดขวาทิ่มตรงๆนั้นเริ่มแสดงให้เห็นแล้วครับ
เมื่อตอนต้นยกนี่ลุงสามบีตวัดฮุกขวามาเริ่มมี เสียงฮือฮาจากพี่น้องแฟนมวยครับ ต้องคลำเป้าให้เจอครับลูกสามบีอ้าวแล้วครับเตะขวามาเกี่ยวแล้วโต้โอ้ลูกนี้วางแข้งขวาเต็มชายโครงครับเพชรนคร
โอ้แล้วเสียงดังฟังชัดเลยนะครับขวาสุดท้ายของเพชรนครนะครับ ตั้งเกมกันใหม่ครับจดจดจ้องจ้องครับถีบทำลายจังหวะไปก่อน เพชรนครรุ่งสามบีขยับเข้าหาครับเล็กกว่าต้องเนี่ยครับเดินลงทุนแล้วครับแข้งขวายังโดนไม่เต็มแข้งครับ
ขยับเข้าไปเรื่อยนะครับยังไม่รีบร้อนด้วยกันทั้งคู่ครับ เพชรนครรูปร่างดีก็อาศัยจังหวะฝีมือนี่แหละครับคอยบังคอยโต้หลุดหลวมมานี่โดนแข้งขวาทันทีนะครับรุ่ง 3B ต้องขยันต้องเบียดแล้วนะครับไปยืนคุยนี่เสียเปรียบแน่ครับ
นี่นะครับจะเดินต้องเดินตอนนี้ครับลูกสามบี วางแข้งขวายังคลำเป้าไม่เจอครับ ต้องหาระยะให้เจอหาโฟกัสให้ได้ ปลายยกที่ 1 แล้วครับ แม่อยู่ในช่วงปลายยกครับยังออกกันไม่ได้ครับ หมดยกที่ 1
คอนเกียรติธงยศนะครับกับรุ่งสามบี ก.อดิศักดิ์นะครับมวยคู่นี้รูปร่างช่วงชกอย่างที่บอกนะครับเพชรนครนั้นสูงยาวใหญ่กว่านะครับอาศัยจังหวะ2มีแข้งขวาหมัดขวารุ่งสามบีต้องเดินแล้วนะครับชวนทะเลาะอาวุธก็หนักแรงทุกลูกนะครับประเภทเตะขวาต่อยขวาเหมือนกันครับ
เล็กกว่าก็จริงครับรุ่งสามบีแต่ใจถึงกว่าครับ พยายามชวนทะเลาะพยายามเปิดเกมครับ เด็กหนุ่มจากเมืองลุงครับ รุ่งสามบี ทีมงานจากค่ายก.อดิศักดิ์ครับขยับเข้าไปหา กรรมการเตือนครั้งที่ 2 แล้วครับ จากนี้ไปกดดันทั้งคู่ครับต้องเร่งเกมมากกว่านี้คุณเอก
เตือนครั้งที่2แล้วก็บอกว่ายก2แล้วน้องครับ ออกกันหน่อยครับนี่ครับล้วงล่างแล้วเตะขวาครับรุ่งสามบี เพชรนครว่ายังไงครับ กับแหมดูเกร็งๆทั้งคู่ครับตอนนี้ครับแข้งขวานี่วืดวาดไปครับรุ่งสามบี
เรียกว่า รุ่งสามบีดูว่าพยายามขยับเข้าไปนะครับเตะขาต่อยหมัดจะย่อส่วนลงมาให้ได้นะครับให้เพชรนครนี้โหลดลงมาให้ได้เพชรนครนี่อย่างที่บอกครับยาวก็จริงมีแข้งขวาและหมัดขวานี่ทิ่มมาตรงๆนี่น่ากลัวนะครับรุ่งสามบีเองก็จะประมาทไม่ได้นะครับเดินขยับเข้าหานี่ต้องระวังด้วยครับ
นี่ครับอย่าเดินสุ่มสี่สุ่มห้าครับรุ่งสามบี เดินไปด้วยก็ต้องป้องกันตัวไปด้วยครับอย่ากาดตกครับ ครับรุ่งสามบีขยับเข้าไปหาซ้ายหน้าคืนมาครับ เพชรนครก็เป็นมวยขวาที่วางแข้งหน้าได้ดีครับ คอยเบรกการเดินของรุ่งสามบีเอาไว้รุ่งสามบีต่อยหมัดเอาแล้วครับล้วงลำตัวมาได้หนึ่งหมัด เอาแล้วครับเริ่มจะมีซุ่มมีเสียงครับทีมงานกองเชียร์มุมน้ำเงิน
ก็ออกเจ็บๆทั้งคู่ครับ ตอนแรกโดนแข้งเจ็บๆมาก่อนพยายามออกขวาเจ็บๆขึ้นเหมือนกันนะครับรุ่งสามบีครับขยับเข้าหาครับเร็วเลยครับดีๆครับ ติดตัวตีขวาครับนี่ครับจิกหน้าขาด้วยเล็กกว่าก็จริงครับ
เริ่มจะได้ใจแล้วนะครับรุ่งสามบีพอออกแข้งขวาเข้าไปเนื้อเนื้อเน้นๆนี่ ทำเอาเพชรนครนี่ต้องถอยร่นไปเหมือนกันดูว่าจะมั่นใจแล้วนะครับตอนนี้แข้งขวาทำงานได้ดีอย่างที่บอกนะครับออกแต่ละดอกนี่หนักๆมายืนตั้งรับมาไม่ได้นะครับต้องขยันโต้ด้วยนะโอ้โหยกนี้นี่โดนไปหลายดอกแล้วนะครับแข้งขวา
นี่นะครับ รับไปเยอะนี่ความมั่นใจก็หายเหมือนกันครับ ทางด้านเพชรนคร รุ่งสามบีตอนนี้กลายเป็นมวยได้ใจครับ หลังจากได้มาชุดใหญ่ๆในช่วงต้นยกครับ พยายามเดินจี้เดินเบียดเข้าไปครับรุ่งสามบี ถือว่ามาถูกทางครับอ้าวครับเตะขวาโอ้ลูกนี้รับไปเต็มแข้งครับเพชรนคร อะไรที่ว่าแน่ก็เริ่มจะไม่แน่นอนครับตอนนี้รุ่งสามบีกลายเป็นมวยที่ทำเกมได้ดีซะแล้วครับ
เริ่มจะออกมากขึ้นเริ่มจะคลายความกดดันกันมากขึ้นนะครับ ช่วงปลายยกที่2ครับยังเป็นฝ่ายขยับเข้าหานะครับพักแป๊บเดียวครับเดี๋ยวกลับมายกหน้ายก ช่วงที่2เพชรนครมุมแดงครับรุ่งสามบีน้ำเงินแข้งขวาเตะขวาพยายามคืนแต่ว่าหลุดไปครับ ขยับเข้าหาครับเตะซ้ายเตะขวา
โอ้นี่แหละครับบวกหมัดมาแห่หน้าสบายครับเพชรนครเอาละครับเริ่มจะมีพิษสงครับรุ่งสามบีแต่วันนี้เพชรนครจับในได้เสียบขวาเข้ามาโอ้หล่นแล้วกระเด็นกระดอนครับทางด้านรุ่งสามบี
รูปร่างนะครับเป็นอุปสรรคหรือเปล่านะครับเริ่มจะเบียดจะชนแล้วนะครับเพชรนครขยับเข้าไปต่อยหมัดออกแข้งวงในนี่ชัดเจนนะครับว่าเพชรนครได้เปรียบแน่แต่ถ้าเดินช้าจะโดนแข้งขวาแบบนี้นะครับลำตัวโอ้โหมาหนักๆทุกเม็ดเลยนะครับรุ่งสามบี
นี่นะครับจังหวะบวกเริ่มจะได้ใจครับรุ่งสามบีเอาละครับเพชรนครวางแข้งซ้ายโต้เตะขวาขึ้นมา เอาตอนนี้เพชรนครต้องชิงเดินครับไปถอยตั้งรับไม่ดีครับ รุ่งสามบีขยับเข้าไปหาจังหวะยังไม่เปิดครับเพชรนครพยายามต่อยหมัดขวาก็ยังไม่เข้าเป้า นี่ครับแลกอยู่กลางเวทีครับเตะซ้ายหน้ามาครับรุ่งสามบีต่อยหมัดขวามาอีกเอาเพชรนครจับในแล้วขี้แล้วเสียบครับ วงในเพชรนครเริ่มจะทำงานครับตอนนี้
เกมเปิดยกนี้ครับ แล้วจะจบยกไหนเอาเดี๋ยวดูครับ เล็กกว่าพยายามอาศัยจี้จานเลยครับรุ่งสามบีเอาเตะซ้ายไปครับขวาโต้คืนมาครับซ้ายเตะไปก่อนของเพชรนครนะครับ
คู่นี้ถือว่าใครเดินทำนี่จะได้เปรียบเลยนะครับเพชรนครนี่เวลาเดินออกก็ออกได้สวยนะครับแต่ถ้าไปยืนรับลุงสามบีเบียดเข้าไปออกแข้งขวาแล้วก็มีหมัดมาดูวงในโอ้โหดูนะครับจังหวะกระทุ้งหนักๆเนื้อเน้นๆมาแล้วนะครับไหวไม่ไหวแล้วครับพยายามจะขวางจะสู้เหมือนกันแล้วครับรุ่งสามบีเริ่มจะหันไปมองพี่เลี้ยงแล้วนะครับโดนกระทุ้งเข้าไปหนักๆ
ขยับ
เอาละครับวงในจากเพชรนครเริ่มจะสำแดงเดชครับจับในล็อกสะพายแล้วเสียบก็โอ้โหลูกนี้เสียบเต็มลิ้นปีครับกดมาเสียบอีกครั้งโอ้โหชุดนี้ชุดใหญ่ครับ รุ่งสามบีตอนนี้แม่เริ่มจะเสียขบวนอีกครั้งครับ
เอาเดี๋ยวดูครับ โดนมากๆโดนหนักๆแบบนี้อะไรยังไงแบบไหนครับ หมัดขวาลำตัวครับโอ้ยเราดูครับแม่จังหวะเสียบคืนครับ แหลมดีเหลือเกินครับจังหวะเสียบคืนของเพชรนครนะครับ หันมองพี่เลี้ยงหน่อยครับรุ่งสามบีแล้วก็เดินเข้าหาครับ
เรียกว่าต้องพยายามนะครับต้องเดินต้องออกอาวุธนะครับไปยืนรับไม่ได้โดนเข้าไปหนักๆนะครับยกนี้โอ้โหเพชรนคร2ยกนี้ยังไม่ออกอาวุธเท่าไหร่มาเร่งออกยกที่3นี่ชุดเดียวนี้เริ่มจะเห็นเลยนะครับเสียงเชียร์ก็ยังรออยู่นะครับรุ่งสามบีแต่ว่าต้องขยันกว่านี้นะครับแข้งขวาออกแม่นๆหายไปไหนแล้วครับต้องขยันโต้โอ้โหพอเดินช้าก็จะโดนโอ้ยนี่แหละครับเอาเตะขวาต่อยขวาแลกกันแบบนี้ใครพลาดนี่ก็หล่นได้นะครับโอ้ยเริ่มเดือดแล้วนะครับเดี๋ยวพักกันสักครู่มาตามกันต่อในยกที่4ครับ
คาดครับ
โอ้โหแต่ว่ามันเป็นทางเพชรนครนะครับที่ชิงเดินก่อนนะครับจะปล้ำในตีเอาดูนะครับเดี๋ยวว่าต้องถึงตัวตลอดแล้วนะครับตีรุ่งสามบีก็พยายามจะกดแขนไล่แขนแล้วก็ตีสู้แต่รูปร่างนั้นเสียเปรียบเป็นรอง ขยับเข้าไปโดนอีกแล้วครับ
ตอนนี้เพชรนครทำมาเน้นในอย่างเดียวครับสกรูถอยหลังแล้วก็เสียบครับเสียบซ้ายเสียบขวาเลือกเสียบก็เอาแล้วครับแม่ มีแทงซ้ายก่อนจากอีกหนึ่งดอกครับเพชรนคร
อ้าวนี่ครับมีหมัดนะครับ รุ่งสามบีพยายามบวกหมัดครับเพชรนครมีศอกครับอ้าวบวกอย่างเดียวเจอแข้งขวามา กระเด็นกระดอนเหมือนกันครับโอ้ยจะบวกหมัดเข้าไปเจอศอกครับเอาเจาะล่างแล้วกันครับเจาะล่างได้เสียงเฮเลยนะครับเอาต่อยหมัดอีกทีนึงครับสู้อย่างเดียวขอให้สู้อย่างเดียว
เอา
แจ็คผู้ฆ่ายักษ์
ดูแล้วนะครับพยายามจะเตะขาต่อยหมัดนี่โอ้โหแฟนมวยนี่เฮกันสนั่นเวทีแล้วนะครับดูว่าจะทำได้ต่อเนื่องหรือเปล่ารุ่งสามบีโดนลูกถีบไปอีกเอาเดินขู่เลยครับเพชรนครแข้งขวาโอ้ต้องทำให้ต่อเนื่องกว่านี้นะครับรุ่งสามบีอาวุธก็ดีนะครับแต่ว่ามันไม่ต่อเนื่องครับ
นี่นะครับแต่พอเข้าวงในก็เป็นทางด้านเพชรนครครับบรรจงเสียบครับเสียบซ้ายทีขวาทีอ้าวซ้ายมาอีกครั้งครับเตะขวามา เริ่มจะเข้าช่องครับลุงทำบีโดนเข้าไปเยอะครับตอนนี้แต่ก็ยังมีกำลังใจครับตอนนี้ต้องบอกว่านึกถึงเงิน 200,000 ไว้ก่อนครับคุณเอก
ถ้าเป็นผมเอาแต่500แล้วครับ <laughs> เดินเข้าไปเตะขวาครับ ไม่ขอเยอะเลยครับเอาขวาเตะครับ เอาท่านลองรอเชียร์อยู่นะรุ่งสามบีครับ ขอให้กระชุ่มกระชวยอย่างเดียวอะไรหลุดอะไรหลุดเดี๋ยวก่อนครับ
ฟันยางครับฟันยางครับยางกันฟันครับหลุดมุมแดงเอาแล้วครับ
เตะ
เริ่มจะมีซุ้มมีเสียงมีเสียงเฮเสียงฮาครับตอนนี้
โอ้ เตะเสยเข้ายางเข้ายางกันฟันเลยเหรอ
เรียกว่าตวัดขึ้นมาแบบเทควันโดเลยนะโอ้โหฟันยางนี่กระเด็นไปเลยนะครับเอา ท่านรองในเวทีนั้นเฮกันสนั่นแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูนะครับอะไรก็ยังเกิดขึ้นได้จริงๆครับมวยคู่นี้
ถือว่าเล็งแม่นมากนะเล็งเข้ายางกันฟันเนี่ย
3 แต้มเลยนะถ้าเป็นเทควันโดเนี่ยเอามาดูนะครับขึ้นมาได้นี่ก็พยายามจะฮึดเอาตี โอ้โหเพชรนครพอจับได้นี่ก็ตีสวยแทงแหลมแทงเจ็บเลยครับอยู่ที่ว่ารุ่งสามบีนั้นจะขยันจะฮึดได้ขนาดไหนครับ
มาแล้วครับลูกสามบียังมีความหวังครับต่อยขวาต่อยหมัด 1-2 มาเพชรนครก็พยายามรักษาระยะห่างครับเอาครับตอนนี้เพชรนครโดนแล้วเอียงเหมือนกันเอาละครับแม่พี่น้องแฟนมวยก็พยายามคอยเอาใจช่วยครับ ต่อยมาแต่ละทีนี่เสียงเอาแล้วแม่ ก่อนจากนี้กระชากล้มไปอีกทีนะครับลูกสามบี
เอาละครับ
แล้ว
สถานการณ์จะพลิกผันหรือเปล่านะครับโอ้โห ดูว่ายุบย่นนิดเดียวนี่แพ้ได้เลยนะครับมาดูว่ารุ่งสามบีจะฮึดให้ผ่านหรือเปล่านะครับยาฉีด 200,000 บาทนี่รออยู่ครับ
ตอนนี้ในเวทีครับโคตรปั่นป่วนครับตอนนี้ครับ โอ้โหยางกันฟันหลุดแล้วก็ได้เททิ้งไป2ดอกครับรุ่งสามบีเจอแข้งมาเตะคืนสิเตะขวาอีกทีเอา
เอาละครับแม่ครั้งที่3ติดๆครับที่ทางด้านเพชรนครล้มลงไปโอ้สถานการณ์ตอนนี้บอกว่ากดดันทันทีครับต้องชกจากมุมแดง
วุ่นวายไปหมดแล้วนะครับมาถึงตอนนี้โอ้โหแต่ยังมีหมัดนี่คอยบวกชิงดำนะครับยกสุดท้ายนี่สถานการณ์ถือว่าชิงดำแน่นอนมวยคู่นี้พักกันสักครู่เดี๋ยวมาตามกันต่อในยกสุดท้ายครับ น่าจะได้รับการชูมือนะครับออกมาเดินเลยนะครับเพชรนครเบียดเข้าไปพยายามจะปล้ำในโอ้โหแล้วก็มาบิดเหลี่ยมทิ้งลงไปอีกเอารุ่งสามบีเดินทำได้ดีอย่าไปถอยตั้งรับนะครับโอ้โห มาแล้วครับเพชรนคร ออกแข้งเกี่ยวแล้วก็แทงเข่า เกมการชกเอาโอ้ยเบียดกันมาแบบนี้จะพลิกอีกรอบหรือเปล่านะครับโอ้โห นี่แหละครับเหลี่ยมเนี่ยโดนหักนะครับแต่ว่าจังหวะสุดท้ายเป็นรุ่งสามบีนี่อยู่บนครับ
นี่แหละครับจากจะได้ก็กลับมาเสียครับทางด้านเพชรนครครับ โดน รุ่งสามบีกระชากล้มไปเพชรนครจับในได้เสียบซ้ายมาเสียบซ้ายมาอีกครับเอาละครับต้องเล่นเกมครับเพชรนครจากนี้ไปนี่ใจเย็นไม่ได้อีกแล้วครับ
พยายามเร่งเต็มที่เลยครับโดนแข้งขวาไปก่อนแทงเข่าขวาคืนครับเพชรนคร รุ่งสามบีพยายามตีพยายามกันเหมือนกันนะครับยกขึ้นมาไว้ครับทั้งแข้งทั้งขา
โอ้โหสถานการณ์นี่พร้อมจะพลิกผันตลอดมาถึงตอนนี้นี่ยังดูไม่ออกจริงๆนะครับเพราะว่าเบียดกันจริงๆดูว่ารุ่งสามบีเดินทำได้ดีพอไปถอยตั้งรับโดนเข่าแบบนี้เพชรนครดูว่าจะเริ่มได้ใจแล้วนะครับพอจับได้นี่ก็ตีไม่ยั้งเหมือนกัน
นี่แหละครับเพชรนครนี่มีลุ้นที่วงในครับ จับในแล้วก็เสียบกระจายครับเพชรนคร รุ่งสามบีก็พยายามตบซ้ายตบขวาครับไม่ยอมให้เข้าใกล้เพชรนครจับในคีบในได้เด้งเข่าขวาได้มา1ดอกครับ
โอ้บีบหัวใจนะครับ คู่แรกคู่เปิดหัวในช่วงที่2ครับ พยายามถีบเอาเจอแข้งครับ ต่างคนต่างออกแข้งเลยครับวงในนี่ครับ
โอ้โห
พยายามจะสอดในพยายามจะล็อกครับ
เวลายังเหลือนะครับอีกเกือบ1 นาทีเศษเลยนะครับรุ่งสามบีหยุดไม่ได้ยอมไม่ได้ต้องโต้ตลอดนะครับ เพชรนครก็เดินเปลี่ยนเข้าไปตี ตีโอ้โหเอาใกล้เคียงกันจริงๆครับคู่นี้
นี่แหละครับก่อนจะจับได้ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายครับตอนนี้เพชรนคร รุ่งสามบีกลายเป็นมวยได้ใจครับ เพชรนครเดินเข้ามาหาอ้าวแล้วโอ้โห ล้มมาทั้งคู่ครับอ้าวลุกขึ้นมาสู้ใหม่ครับยังพอมีเวลา
แกมีหมัดรอดักนะครับรุ่งสามบีครับพยายาม ไปเตะเขาแล้วนี่ครับ โอ้ยไปเตะเขาแล้วตัวเองก้นจำเบ้าครับ เพชรนครครับเสียหายหรือเปล่าครับต้องเอาอีกหรือเปล่า
เอา ต้องพยายามฮึดเฮือกสุดท้ายนะครับรุ่งสามบีนี่ดูว่าจะมั่นอกมั่นใจออกไปคุมเกมเลยนะครับกำลังจะเร่งมาดีๆนะครับไปเสียหลักล้มไปเองอีกเอาคู่นี้นี่ดูแล้วโอกาสที่จะภาค2นี่น่าจะมีแน่เลยครับเพราะพลิกไปพลิกมาจริงๆครับ
นี่นะครับมวยแบบนี้นี่ต้องนำมาชกกันใหม่ครับเชื่อเหลือเกินว่าใครแพ้ก็ต้องเรียกว่าคาใจครับ สถานการณ์นี่พลิกไปพลิกมา18ตลบครับ ตอนนี้รุ่งสามบีไม่ปะทะด้วยแล้วครับตอนนี้มั่นใจว่าที่ทำมานี่เพียงพอแล้วครับ
ช่วงปลายๆครับ โอ้เดินเข้าไปครับ แล้วก็นี่ครับ หมดยกสุดท้ายครับ
เอา ครบ 5 ยกไป้แล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูการตัดสินอย่างเป็นทางการจากกรรมการทั้ง3ท่านนะครับ18ตลบจริงๆครับมวยคู่นี้ยาฉีด
โอ
200,000 บาทนี่จะได้หรือเปล่า เดี๋ยวมาดูกันนะครับใบคะแนนแรกครับ
ครับไปที่กรรมการท่านที่2ครับ วนมาม้วนมาที่ท่านสุดท้ายครับเดี๋ยวก็รู้ว่าซ้ายหรือขวาครับเอาแล้วครับ น้ำเงินครับโอ้โห200,000 บาททำสำเร็จครับพี่อาลีครับ
นี่แหละครับ3 ยกนี่ดูว่าทำท่าจะแย่จะไม่ไหวนะครับหัวใจไม่ยอมแพ้ก็รับไปนะครับ2